ไม่กลับบ้านนะลูก
ออกมาขอเน็ตแม่ลีน่าเน็ตหมดจะลงไปตอบแชทลูกค้าลูกค้าถามเรื่องสเปรย์ขอเน็ตแม่หน่อย PS4
ขอเน็ต
ได้
ไม่ได้แล้วนี่ให้ไป2 ขวดหายไปไหนขวดหนึ่ง
เออเอาไปให้คนอื่นคนหนึ่งแบ่งปันกันใช้
เอา แบ่งปันให้เขา มามึงจะเอาเน็ตเหรอมึงทำไมไม่ซื้อเน็ตอ่ะมึงนั่งสิ
มันครบ5 วันแล้วมันหมดวาระแล้วนะแม่แล้วมาเงินหมดตัว
นั่งเดี๋ยวมึงจะฉีดอะไรอีก
รีวิวสเปรย์
ฮะ
รีวิวสเปรย์
จะรีวิวสเปรย์
ใช่เพราะมีคนอยากได้เยอะ
ระวังหกปิดฝาให้แน่นๆก่อนปิดฝาตรงเนี้ยตรงทองทองไม่ให้จับตรงเนี้ยปิดให้แน่นๆก่อน ตรงเกลียวมันเนี่ยมันจะไม่แน่นไงแล้วมันจะหก
ขวดนี้มีปัญหา
เมื่อกี้ให้คนอื่นไปละให้ไก่เอาปิดตรงนี้ให้แน่นๆหมุนให้มันแน่นๆแล้วค่อย
ให้ตะกล้อง
ให้ตากล้อง รักตากล้องเหรอ
ไม่ได้รักแต่ให้
เขาขอเหรอ
ผมให้เองแล้วเขาก็เอา
ถามจริงๆมึงชอบตากล้องเหรอ
ไม่
เห็นมาจีบเขาอะ
ไม่ได้ชอบ
มา มึงชอบผู้ชายเหรอ วันนี้ต้องทำตัวดีๆนะอย่าไปกวนเขาเข้าใจปะเดี๋ยวแม่จะฉีดให้อันนี้เก็บไว้เดี๋ยวแม่ฉีดให้ อยากจะฉีดใช่ไหมเอาเก็บใส่เดี๋ยวแม่เอาซองให้ใส่จะได้ไม่เลอะ อ่ะเอาซองไปใส่มันจะได้ไม่หกเลอะใส่กระเป๋าเผื่อหกก็ยังอยู่ในถุงอ่ะแกะใส่ วันหนึ่งแม่เธอให้เงินเธอใช้กี่บาท
เขาไม่ให้เพราะเขาทำงานยากยากจนมาก
แล้วเธอเอาเงินที่ไหนกินที่ไหนใช้ฉันเห็นเธอซื้อขนมกินทั้งวัน
เขาให้ฟรี
นะ
เขาให้กินฟรีเขาให้ไปนั่งในร้านเป็นวันๆเลยแต่ไปอยู่ร้านคนอื่น
ร้านคนอื่นกินฟรี
ใช่เขาใจดีมากเขาแบบเขาไม่ไล่เราเลย
ไปมันไปนั่งตรงนั้นมึงอยากฉีดใช่ไหม อ่ะอันนี้เอาเก็บใส่กระเป๋าก่อนเดี๋ยวมันหาย อ่ะนั่งตรงนี้เดี๋ยวแม่จะฉีดให้ นั่งนี้จะได้ไม่กระเด็นไปนู่นเดี๋ยวมันกระเด็นไปตู้มันจะเลอะอ่ะอยากฉีดตรงไหนบอกแม่
ทั้งแขนทั้งตัว
แล้วทำไมเราไม่อาบน้ำดูจะขี้กากขึ้นเลยดูดิเนี่ยอาบน้ำต้องถูสบู่เข้าใจไหม
อ่ะ อาบทุกวันแต่มันเป็นแบบนี้
เอาสบู่ไหมจะให้ฟรี
เอา
อ่ะจะให้ฉีดทั้งตัวเลยใช่ไหม
ครับ
อ่ะเวลาแม่ฉีดแล้วแกก็ถูเดี๋ยวมันเลอะบ้านฉันอ่ะ เอามือถูสิ
คือใช้
ถูเฉยๆไม่ต้องนวด มีขี้กากขึ้นเต็มตัวแล้วไม่ถูสบู่อ่ะเนี่ย อ่ะ ดูในเนี่ยขี้กากขึ้นอ่ะ ลูบก็พอ ไม่งั้นขี้กากขึ้นเต็มตัวอ้าวคอมึงด้วยมีแต่ขี้ไคล มึงอาบน้ำมึงไม่ถูสบู่ไง อ่ะ เดี๋ยวที่ขาใช่ไหม จะ
เมื่อวานไลฟ์สดไม่เห็นมีใครดูเลยแม่
เนี่ย อ่ะมันรูปเนี่ย
ศูนย์คน
อ่ะรูปเนี่ย อยู่ในบ้านกูเลอะหมดละ เดี๋ยวทิชชู่มาเช็ด ตัวมีแต่ขี้ไคลเดี๋ยวจะให้สบู่ไปใช้ฟรีนะ แล้วมึงต้องไปถูสบู่นะตัวมึง เป็นกากแล้วเป็นโรคผิวหนังแล้ว เห็นไหม มือแม่ก็เลอะเดี๋ยว จะเอาสบู่ให้มึง10 ก้อน อยากได้สบู่ไปใช้ฟรีไหมต้องไปถูตัวนะ เพราะว่าตัวเราอ่ะ มีแต่ขี้กาก นะ สบู่หีหอม ใช้แล้วหีมึงจะหอม <laughs> อ่ะ มานับให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวเอาถูกมือเลอะน้ำมันหรือเปล่าเดี๋ยวเช็ดก่อนเดี๋ยวมันจะเลอะ ทิชชู่เดี๋ยวเช็ด เดี๋ยวสบู่มันจะเลอะอ่ะเอาทิชชู่เช็ดมือก่อน ไม่ต้องเช็ดแขนเช็ดเฉพาะมือยามันเสียดายไง แล้วมึงเอาทั้งเยอะเหมือนกูเลยมึงเอานิดเดียวพอมึง ไอ้มึงเช็ดทำไมล่ะกูฉีดยาให้มึงแพงจะตายมึงจะไปเช็ดทำไม
ลืม
มันนับให้คุณผู้ชมดูว่ากูให้สบู่มึงเทออกมาเลย
หนึ่ง
เทมาแล้วนับใส่ถุงจะได้เร็วอ่ะ
เทเลย
เดี๋ยวมึงต้องเอาทิชชู่ไปเช็ดพื้นบ้านกูเลอะหมดแล้ว
หนึ่ง
นับใส่ถุงเด้
สอง
เอาถุงมาใกล้ๆเด้
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20ก้อน
เอารีวิวสิอ่ะให้มึงรีวิว
อันนี้ยังไม่เคยใช้เลย
ก็ไม่เป็นไรก็มึงอยากรีวิวขายของไงกูให้โอกาสมึงนี่ไงไลฟ์สดอยู่ไง
ก้อนละ20 บาท
กูขาย70
ก้อนละ70 บาท THC Clinic มาได้เลยที่อินทาสแควร์ อยู่อินทาสแควร์ ก้อนละ70 บาท ใช้ดีมากใช้แล้วผิวสวยเหมือนนางฟ้าส่งมาเกิดใช้แล้วผิวงามผิวเลิศผิวอลังการผิวสวย
เอามึงอยากขายของไม่ใช่เหรอมึงอยากไลฟ์สดขายของกูให้มึงไปขายไง
อ่า
เนี่ยให้มึงไปทำให้มันรวยไงมึงอยากทำงานใช่ไหม
ใช่
อยากขายของอยากทำงานใช่ไหม
ใช่
อันเนี้ยแม่ให้ไง ก็ไปขายอย่าไม่ใช่แจกนะไปขายก้อนเท่าไหร่ บุมมี่ขาย3 ก้อน 100ลุงพลขาย3 ก้อน 100คิดแค่ส่ง60 บาท
ก้อนละ10 บาท
อีบ้ามันขาย10 บาทมึงก็ขาย3 ก้อน 100เหมือนเขาสิ
อ๋อใส่สามก้อนร้อย
เออกูให้มึง20 ก้อนเนี่ยมึงก็จะขายได้7 3 21มึงขายได้ตั้ง 2,000 แล้วเนี่ย ให้700 บาทมึงจะขายได้700 บาทที่แม่ให้เนี่ยอยากทำธุรกิจอยากเป็นคนดีอยากช่วยพ่อแม่ขายของใช่ไหม
ใช่
อ่ะเนี่ยแม่ลีน่าให้ไปขาย เอาไหม
อ่า
เออไม่ใช่ไปขาย10 บาทมันจะเอากำไรที่ไหนขาย3 ก้อน 100และคิดค่าส่งเขาอีก60 บาทแล้วก็ไปนั่งรีวิวขายที่บ้านเนี่ยตอนนี้มีคนดูเนี่ย มีคนดูมึงอ่ะวินาทีต้อง1,000 กว่า เอาไหมจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวเตะไปทำให้พ่อแม่เดือดร้อนรำคาญใจแล้วผู้ชายที่นอนอยู่ในบ้านมึงใครวะวันนั้นแม่เห็นใส่ขาสั้นนะ เป็นเพื่อนเหรอว่าเป็นใคร
น้องน้องแท้เลย
ใส่ขาสั้นนะแต่ตัวมันสูงนะ
น้องผม
น้องชายเหรอ มันอายุเท่าไหร่
อายุผมสิบผมมัน16ผม17
มันสูงมากเลยนะคนนั้นน่ะเป็นน้องชายเหรอ
เป็นเตะสูง
ฮะ
น้องชาย
เออ
แล้วก็มีพ่อมีแม่แล้วก็มีน้องชาย
เอาอยู่กัน4 คน
ใช่แต่คือที่ออกมาเพราะว่าอยากออกมาหางานทำเพราะมันเดือดร้อนเป็นหนี้สินเยอะมาก
ไม่ อ่ะเอาเลยลูก ขึ้นไปเอาถุงเลยลูกไป6 กล่อง เอาไหมเนี่ยแม่ให้เนี่ย มึงชอบน้ำหอมเหรอที่ชอบน้ำหอมหรือว่าชอบสเปรย์
ไปลอง คือไปลองน้ำหอมทั่วประมาณไปทั่ววัดสันแล้วมันน้ำหอมแบรนด์เนมมันไม่หอมมันฉุน ฉีดปุ๊บมันฉุนแต่อันนี้ฉีดแล้วมันไม่ฉุนคือชอบพิมพ์เสนการบูนอยู่แล้ว
อ๋อแล้วผิวเราเนี่ยเราต้องเอาสบู่นี้ไปถูนะ
อืม
ที่แม่ให้อ่ะพอแล้วเปล่าไม่พอจะให้อีก
ไม่พอ
โอ้ยมึงงกนี่ว่ากูให้มึง20 ก้อนยังไม่พอมึงจะเท่าไหร่
เอาล้านก้อน
ล้านก้อนกูไม่มีให้มึงหรอกมึงมีตังค์อีกเท่าไหร่ซื้อกูแต่แล้วกูแถมให้ตอนนี้ในกระเป๋าเหลือเท่าไหร่
ศูนย์
0 บาทเอาแล้วเดี๋ยวกลับบ้านยังไงไม่มีตังค์
เดี๋ยวนั่งรถเมล์ฟรี
มีนั่งรถเมล์ฟรีไปถึงบ้านนั่งที่ไหน
ตรงหน้าสยามเลยมันจะมีคนไปรอเต็มเลยหน้าสยาม
เหรอสายอะไร
สาย147101
อ๋อแล้วก็กลับถึงบ้านฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์
ใช่ใช่ใช่
วันนี้แม่ให้ตังค์มา500มาซื้อสเปรย์หมด มีตังค์เหลือเท่าไหร่ จะแถมสบู่ให้
มีคนโทรมาแล้วพ่อผมโทรมาแล้ว แต่ผมไม่
รับเสทำไมไม่รับอ่ะเขาเป็นพ่อเขาเป็นห่วง
เงินหมดนี่มีไอ้สวรสเนี่ยอีลูกเพจเนี่ยมันบอกว่ามันจะโอนเงินให้ผมมา500 บาทเอาคือเอาเลขที่บัญชีมาแต่พอดีเน็ตผมหมด5 วันแล้วธนาคารโดนยึดกสิกรโดนปิดตอนแรกมี20,000แล้วอยู่ดีๆเงินหายหมดเลยไปซื้อของอย่างเงี้ยหมดเกลี้ยงโดนปิดเขาก็โอนเงินมาไม่ได้แล้วเขา
พอเขาไปอายัดหรือเปล่า นี่มึงเอาสบู่ไปรีวิวขายนี่แม่ให้มึงฟรีนะ
คือแค่จะมาแบบขอ Wi-Fi เฉยๆแล้วก็กลับ
Wi-Fi กูไม่มีเนี่ยมึงก็ทำเองเดี๋ยวกูให้รหัสมึงไม่ได้
นะ
ให้รหัสมึงได้ยังไงเรา
อ๋อเงินหมดเงินมันเติมไม่ได้
ฮะ
รหัส Wi-Fi แม่อะไรจำไม่ได้
บอกไม่ได้บอกได้ไงล่ะมันเป็นความลับอันนี้เขาไม่ให้บอกกันหรอกรู้ป่ะ เขาไม่บอกใครก็จะมาบอกกันหรอกมันเป็นความลับสบู่เนี่ยให้มึงเอาไปขายมึงจะได้ทำมาหากินแล้วมึงก็ไปถูตัวมึงเนี่ยเป็นขี้กา
ขออีก10 ก้อนได้ไหม
ได้กูให้มึงเนี่ย อ่ะรีวิวเด้รีวิวนี่อุตส่าห์ให้มึงออกทีวีเนี่ยนี่ไงไลฟ์สดอยู่ไงมึงอยากออกไม่ใช่เหรอ นี่กูไลฟ์สดมึง
มันโทรศัพท์มันจะทีวียังไง
อะ
เป็นโทรศัพท์
ก็ภาษาชาวบ้านเขาเรียกทีวีไง
เมื่อวานไม่มีใครมาดูแล้วนี่อยู่ดีๆงงมากอยู่ดีทักมันจะให้เงินผมงง
เขาก็คงเมตตาสงสารแกแหละ
เขาไม่เขารู้ได้ไงว่าจะเอาสเปรย์
ก็เขาจะให้แกมาซื้อสิ
มันฉีดเยอะมาก
จะเอา 10 ก้อน
ฉีดจนจะตายแล้ว
เอาอีก10ก้อนใช่ไหม
ใช่
เอาพวกนั้นเก็บไปก่อนเดี๋ยวเพิ่มอีก10ก้อนจะได้ไม่งงเก็บเตะเก็บเตะแล้วเมื่อกระดาษไปเช็ดพื้นนี่ยังพื้นแม่เลอะหมดแล้วไปเช็ดเร็วๆทิชชู่นั่นน่ะ เช็ดแล้วมึงอย่าทิ้งกระดาษนี่เอาไปดมได้ ยามันแพงลูก เอามึงมันนับสินับอ่ะมึงอยากออกทีวีมึงก็เทออกมานับใหม่เลยจะได้ออกทีวีนานๆไง อ่ะ
กลัวโดนมายิงตายก่อน
ใครจะยิงมึง
ยิงเลย
ถุงมานับเร็วๆถ่ายมึงอยู่เนี่ยเอามึงไม่นับใส่ถุงดิ
อันนี้ได้ฟรีนะไม่ได้เสียเงินเลย
จะเอาไปขาย นับดังๆเดี๋ยวเขาจะได้รู้ เท่าไหร่ละ
สบู่ผึ้ง เป็น
สบู่หีหอมลีน่าจัง
มะนาวน้ำผึ้ง สบู่ ลีน่าจัง
สบู่หีหอมลีน่าจังใช้แล้วแต่เป็นสีชมพูควยเรืองแสงแต่มึงเนี่ยเอาไปอาบน้ำแล้วมึงก็รีวิวไอ้ตรงเนี้ยขี้กากแขนมึงจะได้หายเข้าใจยัง เนี่ยขี้กากเนี่ยเห็นหรือเปล่าเนี่ย
เห็น
มันจะได้หายเนี่ย
มันเหมือนมันเป็นเอดส์เลย
มึงไม่ได้เป็นเอดส์หรอกมึงอ้วนขยันนี่มึงไปร่วมเพศกับเขาซีซัวเหรอมึงถึงเป็นเอดส์มึงคิดว่ามึงเป็นเอดส์
ใช่
มึงร่วมเพศมาแล้วกี่ครั้ง
หลายครั้ง
กับใคร มึงอ้วนๆอย่างนี้มีคนเอามึงเหรอ
มีเยอะแยะ
จริงเหรอ
จริง
แล้วมึงก็เลยคิดว่ามึงเป็นเอดส์แล้วทำไมมึงไม่ป้องกันไม่ใส่ถุงยาง
ทั่วประเทศ เดี๋ยวจะไปตรวจป้องกันนะไม่น่าจะเป็นหรอกคือป้องกันทุกครั้ง
มันไม่ได้เป็นเอดส์หรอกเพราะว่ากูเห็นมึงรีวิวอ่ะมึงไม่ได้มึงอาบน้ำมึงไม่ถูสบู่มึงสระแต่หัว ไม่ถูสบู่ตัวเลยใช่ไหม
ใช่มัน
ต้องอันนี้ไงแม่ให้ไปถูเนี่ย30 ก้อนเนี่ย
ใช้ยี่ห้ออื่นมันเฮงซวยมันใช้แพงๆไม่
อ่ะก็นี่ไงแม่ให้ฟรีเนี่ยไปถู ถูแล้วไปรีวิวแล้วไปขาย มึงอย่าให้เขาเห็นกระเจียวมึงนะเพจมึงปิวนะมึงรู้ป่ะ อาบน้ำก็ใส่กางเกง เข้าใจยัง ไปถูรีวิวไปกลับบ้านเลยแล้วไปถูนะ อ่ะไป เอาใส่ถุงดิ
อันนี้ขอเรียนก่อน
จะใส่ถุงเลี้ยงทำไมอ่ะเสียเวลาอยากรีวิวอ่ะให้โอกาสรีวิวรีวิวแล้ว
สบู่สบู่สบู่ ก้อนละ70 บาทของแม่ลีน่าจังนะมาซื้อได้เลยก้อนละ70 บาท70 บาทเท่านั้น ซื้อ3 ก้อน100ใช่ไหม
หมายถึงเธอขายสิฉันไม่ขายฉันให้เธอเอาไปขายให้เธอเอาไปรวย
อ๋อ ได้ผมขายก้อนละ1ก้อนละ500 บาท
มันไม่มีคนซื้อหรอกมึงขาย3 ก้อน 100ไอ้ก้อน500นั่นมันแบบมันไลฟ์เล่นๆเอาจริงจังไงแล้วมึงก็ไปส่งให้เขาไงส่งเคอรี่ไง
ขาย
เก็บค่าส่ง60 บาทให้เขาโอนเงินมาก่อนเบอร์บัญชีมึงเบอร์อะไร
เดี๋ยวต้องกลับไปถามพ่อแม่ก่อนถึงจะโอนให้ได้
อ้าวแล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าเบอร์บัญชีอีสาวรักษ์จะให้มึง500อ่ะ
คือบัญชียังโดนปิดอยู่เดี๋ยวผมกำลังจะไปทำ3 วันนี้ ไง
พ่อก็ปิดเพราะกลัวมึงโอนเงินให้คนอื่นเขาหมดอ่ะเด็ พ่อมึงก็ไปปิด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือมันมีเงิน20,000แล้วมันหมดไงแล้วมันเขาก็เลยมันหมดเกลี้ยงแล้วยังไหนๆก็ปิดไปเลยไม่ได้ปิดหายไปบ้านผู้ชายแล้วบัตร ATM หายผู้ชายขโมยไป
แล้วมึงก็
แต่เงินอยู่ในนั้นแค่100 200
ดีแล้วมึงไม่ต้องไปเปิดบัญชีหรอกอ่ะนับใส่ถุง จะได้รีบไปอาบน้ำ แล้วมึงจะได้กลับไหมเนี่ยมึงก็ใส่ถุงเนี่ยมันจะได้เสร็จ <laughs> มึงใส่ถุงไปเลยแล้วมึงกลับได้แล้วกูจะทำงาน
เหมือนไอ้พิมพ์เสน
ไม่ใช่พิมพ์เสนนี่สบู่กลีเซอรีน
อ๋อ
สบู่แพง
เออสมองไม่ค่อย
กลีเซอรีนในห้างอ่ะในนี้ไม่มีโซดาไฟผสมที่ขายในห้างมันมีโซดาไฟผสมอันนี้แบบสบู่ดีเนี่ยพอมาล้างปุ๊บเนี่ยผิวมึงจะเรืองแสงเลยมึงรู้หรือเปล่า
ไม่เคย
อ่ะ แล้วมึงอยากลดความอ้วนใช่ไหมกูจะให้ยามไปแดกลดความอ้วน
เอาอยากลด
อันนี้ก่อนอันนี้ใส่ไปก่อนนี่ให้มึง30ก้อนไปอาบน้ำแล้วมึงก็ไปรีวิว
อยากได้ซองแดงๆ
มึงต้องกินลดพุงเพราะพุงมึงใหญ่
เอาไปต้มแล้วมันเหมือนจะอ้วกแต่มันก็กินได้นะ
มึง
แต่ว่าต้ม
มีบ้านมึงมีเตาต้มหรือเปล่า ฮะ
มีแต่มันใกล้พังแล้วมันแบบมันเป็นบ้านคนจน
มึงไม่มีมีเตาแก๊สไม่ใช่เหรอมองไปบ้านมึงมีเตาแก๊ส
มีเตาแก๊สแต่เตาแก๊สไม่ดีเปิดบ่อยไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่า
เขากลัวมึงทำไฟไหม้อะดิ
แน่นอน
เดี๋ยวก่อนอ่ะไปนั่งตรงโน้น ถือสบู่ไปนั่งตรงโน้น อ่ะมึงไปต้มกินนะน้ำ3 ลิตรแล้วแดกอะไรอีกเนี่ยแล้วมาทำถุงเลอะบ้านกูอีก อ่ะ มารีวิวอันนี้น้ำ3 ลิตรแล้วไปต้ม ครึ่งชั่วโมงเข้าใจเปล่า
อ๋อ
ต้มครึ่งชั่วโมงแล้วใส่น้ำแข็งกินก็ได้แช่ตู้เย็นกินก็ได้บ้านมึงมีตู้เย็นนี่ อ่ะหันมาสิหันมาสิอ่ะรีวิว
ตู้เย็นใหม่ เอาไปกินลดพุงเอาให้ผอม เพราะเราต้องเดินบ่อยออกกำลังกายแล้วเราจะแข็งแรงเราก็จะผอมเราก็จะสวย ผอมสวย
ตอนนี้มึง105 โล
เดี๋ยวกลับไปแปรงฟันด้วย
มึงกลับไปถูสบู่ให้สะอาดแล้วมึงก็ต้มอันนี้แดกแล้วมึงก็รีวิวแล้วมึงก็ชั่งน้ำหนักว่ามึงผอมพอผอมแล้วเดี๋ยวกูให้มึงเป็นพรีเซนเตอร์ เอาเปล่าอยากเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะกลับบ้านพอแล้วแม่ให้ตั้งเยอะละกลับบ้าน
อยากได้ ได้สองก้อน
ให้มึงตั้ง30 ก้อน2 ก้อนที่ไหนเรา กูให้มึงไปอาบน้ำให้ตัวมึงเรืองแสงควยเรืองแสง อ่ะ เอายามาใส่นี่จะได้อย่าไปรวมแล้วมึงจะแกะทำไมเยอะๆก้อนเดียวก็พอไปอาบน้ำอ่ะกลับบ้านได้แล้วไป แม่ให้ตั้งเยอะแล้วไปกลับบ้าน
ไอ้นี่ได้ไหมทองเหลือง
ไม่ได้ให้ไปเยอะแล้วไปเอานั้นนะไปรีวิวแล้วมึงกินให้ดูเลยแล้วเดี๋ยวกูดูมึงทางเฟซมึงเดี๋ยวกูเข้าไปส่อง เฟซมึงไงมึงรีวิวไง
เฟซอะไรเฟซชื่ออะไร
เฟซมึงเหรอเกษรินอมราไงเอาเร็วๆมึงเอาสบู่ใส่เลยอีเกษริน สบู่ใส่ถุงแล้วกลับ ห้ามทิ้งถุงเรี่ยราดบ้านกูบ้านกูสกปรก แล้วมึงไปรีวิวถูให้ผิวสวยเลยนะ
อันนี้คือแม่ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ก็ไลฟ์อยู่ไง
อ๋อ
คนดูมึงตั้ง
ใช่
2,000 กว่าคนวินาทีละ 2,000 กว่าคนกลับได้แล้ว
ไม่ให้ Wi-Fi เนาะ
ไม่ให้ ไปเร็วรีบกลับแม่จะทำงาน เร็วแม่อุตส่าห์ให้ตั้งเยอะละรีบกลับ แล้วมึงไปรีวิวขายมึงจะได้รวยมึงจะได้มีงานทำไงมึงอยากขายของไม่ใช่เหรอ
แม่ ถามหน่อย ถ้า ทำสีผมจะเป็นมะเร็งตายไหมอะ
มึงไม่ต้องทำแค่นี้มึงก็หล่อไตหาแล้วมึงจะทำทำไม
เห็นแม่บอกว่าทำผมแล้วมันจะเป็นมะเร็ง
ก็ใช่ไง
เพราะว่ามันเหมือนมันมีซีนอยู่ข้างหลังผมเป็นก้อนเนื้อ
ซิ หันมาให้กูดู
มันแปลกมากอะ คือตาม
มึงห้ามไอ้เหี้ยเอาตูดขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเห็นตูดเพจกูปิว
เป็นก้อนเนื้ออย่างเงี้ย
ไม่มีมีแต่ร่องตูดมึงพอละไปอาบน้ำ ไปเก็บสบู่ให้หมดแล้วไปอาบน้ำ เดี๋ยวเก็บสบู่ กลับบ้านเร็วๆไม่ให้ตั้งเยอะแล้วเนี่ยควักไปควักมาอยู่ในนั้นมันไม่จบแล้วใครจะกล้าซื้อกับมึงอ่ะมึงอย่าทำสกปรก ไปเร็วๆไปรีวิวเดี๋ยวกูไป
แล้วหนึ่งนะมีคนโทรมาเดี๋ยวขอคุย ฮัลโหล อ่ะ
ไม่พอสำหรับใช้บริการนี้ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการใหม่ค่ะ
มึงไม่ได้เติมเงินไง มึงไปขายสบู่ให้ได้ตังค์ก่อนแล้วจะได้เติมเงินไง ไปเร็วแม่อุตส่าห์ให้มึงอยากขายของแม่ให้มึงไปขายละแต่มึงต้องไปขาย3 ก้อน 100มึงขาย500ไม่มีใครซื้อหรอกเข้าใจป่ะอันนี้ให้มึงไปต้มกินไงน้ำ3 ลิตร
อันนี้ขายร้านหนึ่งเหรอ
100ไง
ร้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งใครจะซื้อกับมึงอีบ้า อันนี้มึงเอาไปต้มกินแล้วมึงผอมก่อนแล้วมึงค่อยมาเอาไปรีวิวขายซองละ100กูให้มึง50 บาทมึงก็ได้กำไร50 บาทมึงอยากทำงานไม่ใช่เหรอ มึงจะได้เป็นคนมีคุณค่าไง
ใช่เพราะไม่ได้เรียนหนังสือ
งั้นมึงไปขายของไปรีวิวเร็วๆเพราะกูเห็นมึงรีวิวขายของเก่งอันนี้ให้ขายจริงๆเลยนะ แม่ให้ไปเป็นเงินขวัญถุงไง
อ๋อ
ไปต่อยอดให้เป็น100 ล้านเข้าใจปะ
เห็นมีคนถามได้เยอะแยะ
รูดซิปก่อนเดี๋ยวของหล่นหายหมด ไปรีวิวขายเลยขาย3 ก้อน 100ก็พอเข้าใจป่ะต้องให้เขาโอนตังมาก่อนแล้วก็ต้องค่าส่ง60 บาทแล้วก็ไปส่งเคอรี่
เดี๋ยวผมขอยืมแม่ขอ100ได้ไหมเดี๋ยวมาคืนมาหลัง
ไม่ได้กูให้ของมึงไปก็ตั้งเกือบ นี่กูให้สบู่มึงไปกับของนี่ก็เกือบ 2,000 แล้วรู้ป่ะราคาจริงอ่ะ
ใช่แต่มันเอาไปแลกเป็นค่ารถไม่ได้
ก็มึงก็นั่งรถเมล์ฟรีไป ให้มึงตั้งเยอะแล้วมึงอย่ามายืมเงินกูไม่เคยให้ใครยืมเงินมึงรีบกลับบ้านไปรีวิวแล้วมึงจะได้รวยเนี่ยแม่อุตส่าห์เห็นมึงอยากทำงานนะให้ของมึงฟรีไปขาย ไปเลยๆลูกไปขายเลยไปรีวิวขายจะได้รวยนะ อ่ะรีบลงไปสิ ไม่ต้องไปแจกใครนะรู้เปล่า ห้ามไปแจกใครนะเอาไปรีวิวขายไปอาบน้ำไปเร็วๆเร็วๆอาบน้ำแปรงฟันด้วย เอารีบลงเลย วันนี้เน็ตมันหมดมันดูเราไม่ได้ <laughs> ประเดี๋ยวกูก็จะลบคลิปเลยเนี่ย กูว่ามันยังไม่ไปมันกลับมาอีกเนี่ย <laughs> นี่กลับมาอีกจริงๆด้วยมันไม่ไป นี่ไงคุณผู้ชมดู เนี่ยมันกลับมาอีก คือใจฉันเนี่ย ก็เวทนาสงสารพ่อแม่เขานะ ฉันโทรเรียกตำรวจได้แต่ฉันก็รู้สึกว่าเด็กมันสติไม่ดีเนาะ วันนี้มันไม่ได้มาอาละวาด แล้วฉันก็ดูในเฟซมันเห็นมันรีวิวขายของ มันก็คงอยากจะขายของแหละอยากจะช่วยพ่อแม่ทำงานอยากจะมีเงินใช้เองเนาะ ทีนี้ถ้าเราให้ของมันไปขาย มันไปรีวิวขาย10,000ขายล้านหนึ่งมันไม่มีคนซื้อหรอกมันต้องขายจริงๆ3 ก้อน 100แบบบูมมี่แบบลุงพลอย่างเงี้ย คนก็จะซื้อกับมันเพราะซื้อด้วยความสงสารเวทนา อีสาวรัตโยอีสาวรัตโยบอกว่าจะให้มัน500อ่ะ สาวรัตโยอ่ะดูอยู่หรือเปล่าสาวรัตโย ดิฉันให้สบู่มันไป30 ก้อนให้ลดพุงมันไปเพราะเห็นมันบอกอยากลดความอ้วน เพราะไอ้ตัวลดพุงเนี่ย พอมันไปต้มกินปุ๊บอ่ะมันจะขี้ออกมาพุงยุบเลย ยืมเงิน100 <laughs>
<laughs>
คือฉันเข้าไปส่องเฟซเขาไง แล้วฉันก็เห็นมันรีวิวขายของมันก็ไปซื้อของจากเซเว่นเนี่ยแล้วมันก็มารีวิว ฉันเลยบอกอ๋อเด็กมันคงอยากขายของมั้ง เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ไม่มีใครเขารับทำงานหรอกจริงไหมอ่ะ เราก็ให้ของมันไปรีวิวขาย แต่ ถ้ามันขายได้มันก็มีเงินเลี้ยงครอบครัวมันก็จะได้ไม่มีเวลาว่างไปยุ่งกับคนอื่นจริงไหมอ่ะ แม่เขาก็รักเขานะวันหนึ่งให้วันใช้วันละ500นะ ให้นางใช้วันละ500ไงแม่เขาอะขายนมเปรี้ยว พ่อทำงานโรงงานขายน็อต ทำงานโรงงานน็อต กินเงินเดือนน่ะเขาเรียกมนุษย์ เงินเดือนไง เขาบอกไอ้คนที่เห็นใส่กางเกงขาสั้นนั่นน่ะน้องชายเขาอายุ16มัน17สนใจยาลดพุงและสบู่ก็ทักไลน์มา @leena.gang @leena.gang ไลน์มี @leena.gang @leena.gang เมื่อกี้ซื้อสเปรย์ไปไง แล้วฉันแถมให้มันขวดหนึ่งมันมีตังมา500มันมาซื้อนะ ฉันก็เลยแถมให้มันขวดหนึ่งเป็น2 ขวด500แล้วมันก็เอาไปแจกตะกล้องขวดหนึ่งว่าแบ่งปัน ฉันก็เลยสงสารที่เลยแถมสบู่ให้มันไง แถมสบู่ให้มัน30 ก้อนแล้วแถมลดพุงให้มัน แล้วจะสั่งมันบอกว่าอย่าไปแจกใครอีกล่ะเดี๋ยวมันจะใจดีแบ่งปันไปแจกเขาหมดไม่ได้ขายอีก แทนที่แม่จะให้มัน30 ก้อนไปขาย30 ก้อนมันขายได้1,000นะ ให้มัน30 ก้อนเนี่ยมันจะขายได้1,000 บาทนะ ใช่ไหม1,000 บาทนี่คือเงินที่แม่ให้มันเป็น ให้ไปทำมาหากิน